ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
นี่จ้าน้องอ่ะพี่น้ำสาบเสือ
กินแล้วเพิ่มภูมินะคะเพิ่มภูมินะ แก้อาการไข้นะโอเคนะ
จ้า
รับไป
เร็วเร็ว
นะรับไป
นี่นี่
นี่มาเส้น
นี่น้ำสาบเสือ
หนู
คนนึงเอาไปเลย
นี่ไง
หนูหนูเอาน้ำสาบเสือไปกินจ้ะหนูอ่ะน้ำสาบเสือไปกิน
คุณแม่ดูสิ
ทำไมคะ
ตลาดเราก็ยังเอามาเส้นเลยอ่ะ
ดูสิ
พวกนี้หิวแสงคุณแม่
น้ำสาบเสือกินแล้วหูจะดีใครนินทาอะไรเนี่ยจะรู้หมด ก็นี่เมื่อไหร่จะเปิดรายการ
คุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
มันเป็นน้ำสาบเสือค่ะคุณแม่
แม่เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
สาบเสือเนี่ย
คือพ่อค้าที่ก็เจอวิกฤตนะคะร้านอาหารที่ก็ขายก็อยู่กับแม่เขาเนี่ยมันขายไม่ได้มันต้องหยุด เขาก็เลยมีเวลาเนี่ยทำน้ำสาบเสือไปแจกชาวบ้าน
แล้วมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
เขาบอกว่ามันช่วยลดไข้
คนคน
เชิญเข้ามาคุยได้ไหม
คนที่ทำแจกเนี่ยชื่อพี่หนวดกับป้าเปียกค่ะเป็นเจ้าของร้านเปียกตำเสด็จลั่นทุ่งค่ะ
เชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แม่เปียกและเชฟหนวดนะคะสวัสดีค่ะ ร้านเปียกตำเสด็จ
ลั่นทุ่ง
โอ้โหเอาหมดทุกอย่างเลยนะพี่เปียกนะเอาหมดทุกอย่างเลย
และอะไรเนี่ยแจกทำไม
น้ำสาบเสือค่ะ
ช่วงช่วงหยุดโควิดอะครับผมหยุดไปสองเดือนนะฮะที่ร้านอยู่สองเดือนเลยนะครับก็ไม่มีรายได้แล้วมันว่างด้วยฮะทีนี้เราเนี่ยไปได้สูตรมาจากคุณพ่อของเพื่อนนะครับสรรพคุณนะครับ ลดไข้เสริมภูมิครับผม
อันนี้จริงๆต้องดื่มร้อนหรือเย็น
ดื่มร้อนครับผมดื่มร้อนนะฮะดื่มร้อนนะครับใช่ครับแล้วก็พอเราดื่มเนี่ยสักครู่นะเหงื่อจะซึม
โอ้
อ๋อมันเป็นฤทธิ์ร้อน
มันเป็นฤทธิ์ร้อนนะใช่เราเข้าใจว่าเป็นยาใช่ครับ
พอหลังจากเหงื่อซึมแล้วตาเหลือกไหม
ตาไม่เหลือกชุมชนเขาขายกันเยอะแล้ว
น้ำสาบเสือที่เชฟหนวดเอามาแจกฟรีนั้นเป็นสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยเสริมภูมิแล้วก็ลดไข้ค่ะยาตำรับนี้เคยใช้รักษาไข้มาลาเรียเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วค่ะเชฟหนวดบอกว่าจริงๆแล้วต้นสาบเสือเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามรอบรั้วบ้านของพี่เขาเลยพี่เขาก็เลยเดินเก็บใบสาบเสือเอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะเอามาตากไล่ความชื้นจากนั้นนำไปคั่วในกระทะให้แห้งกรอบหอมๆเลยค่ะนำไปต้มในหม้อโบห้าสิบอีกทีหนึ่งใช้น้ำ สี่สิบห้า ลิตรต่อใบสาบเสือครึ่งกิโลกรัมค่ะใช้เวลาต้มนานสองชั่วโมงจนน้ำเนี่ยกลายเป็นสีดำยางออกจนหมดสิ้นแล้วจึงนำมาบรรจุใส่ขวดไว้ดื่มพร้อมแจกฟรีซึ่งเชฟหนวดเขาแนะนำก่อนค่ะว่าควรจะอุ่นก่อนให้ร้อนแล้วค่อยดื่มนะ
ตอนโควิดนะกระทบแค่ไหนคะกระทบแค่ไหน
เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เลย
เพราะว่าปิดไปสองเดือนเลย
สองเดือนเลยครับเต็มเต็มเลย
แล้วมีลูกน้องเยอะไหมคะหรือว่าแค่สองคน
มีมี
เป็นศูนย์แล้วยังไงลูกน้องอยู่ไงอ่ะ
ก็ลูกน้องก็เราก็ช่วยมั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยช่วยมากก็ไม่ไหว
เราไหว
ใช่
เนาะจริงๆแล้วทำไมไม่ทำเป็น Delivery เหมือนคนอื่นล่ะคะ
ผมสมัครทุกแอปและอะไรที่มันอะไรที่มันเป็นมีไรเดอร์ฮะแต่ไรเดอร์ไม่อยากมา เพราะว่าผมอยู่พื้นที่ไกล อยู่กลางท้องนาอยู่สามโคกครับสามโคกปทุมธานี
อ๋อ
ใช่
ไกลคุณแม่
พอเขามีลูกค้าเรียกมาเนี่ยฮะเขาก็แบบไม่ไม่ไม่รับมันเขาไม่คุ้มเขา
อย่างนี้เรามาดูเมนูกันเลยดีกว่านะคะถึงร้านจะไกลลึกลึกขนาดไหนเพราะอยากกินกลิ่นมันออกมีอะไรบ้างจ๊ะที่รักอะไร
ชาเก้งครับผม
เอาเก้งเหรอ
โอ้แต่ละอย่าง
แต่ละอย่างหนวดไม่ธรรมดานะ
อาหารป่าทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผม
ร้านก็อยู่ในป่า
ในป่าครับ
สองอย่างนี้เราคุ้นเคย
คุณเคยนะครับไก่บ้านรวนปลาร้าครับ
ฮะ
ไก่บ้านรวนปลาร้าใช่ครับรวนน้ำปลาร้า
เราไม่เคยได้ยินชิมแล้วนี่อะไรอ่ะหนวด
อันนี้หมูระเบิดครับผมอันนี้นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำครับ
โอ้สุดยอดเลย
อยู่กลางทุ่งกลางเลยไม่มีหนูนาได้ไงอ่ะ
ช่วงนี้หนูจำศีลนะ
บอกเลยค่ะว่าแต่ละจานของเขานั้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านด้วยเครื่องเทศเขาเนี่ยแน่นจริงๆถูกอกถูกใจสายป่าสายแซ่บสายกับแกล้มแน่นอนและถ้าใครมาสายส้มตำยำแซ่บแล้วล่ะก็โอ้โหต้องฝีมือแม่เปียกจานนี้เลยค่ะ
ที่ว่าตำระเบิดมีที่มาจากตำใช่ไหม
ใช่ครับผม
ของแม่เปียกใช่ไหมคะ
อันนี้ครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้แม่เล่าให้ฟัง
แม่อันนี้อะไรแม่
ตำครูภูมิค่ะตำครูภูมิก็ครูของลูกชายเนี่ยตอนที่เรียนเทคนิคอ่ะเขาจะมาเลยอุดหนุนประจำเขาจะมาถึงแม่
ก็ต้องสั่ง
เขาชื่อภูมิ
ให้เกียรติเขา
ใช่ฮะ
ให้เกียรติเขาเอาชื่อเขา
ใช่ครับให้เกียรติเขาฮะ
แล้วไงแม่
กับแม่ตำไทยใส่ไข่เค็มแล้วแม่ก็ใส่แคบหมูประกอบให้ผมด้วยก็ใส่อย่างอย่าง
ไอ้คนที่สั่งเลยคือชื่อครูภูมิ
ใช่ครับผม
แล้วคนอื่นล่ะที่เขาจะไปกินเขาจะรู้ไหม
เขาก็ถามทุกคนเลย
เขาถามทุกคน
ถามทุกคน
อะไรตำครู
ตำครูอะไรคือครูภูมิใช่ฮะ
มาก็ง่ายๆ
ฉันชอบอ่ะส่วนอันนี้
อันนั้น
ตำปูม้าค่ะ
ม้าธรรมดา
แม่เนาะ
แล้วนี่อะไรนี่อะไร
ตำกุ้งและอันนี้ตำ
เกาเหลาเกาเหลาปูม้า
เกาเหลาปูม้า
แต่ได้ข่าวมาว่าปูม้าเนี่ยสดมาก
ใช่
เป็นปูที่เอามาจากเกาะอะไรนะ
เกาะลิบงครับจังหวัดตรังฮะ
เกาะลิบงจังหวัดตรัง
ใช่ครับผม
ทำไมไม่เอาไกลยังไง
มันนี้ฮะผมมีเรื่องราวคือปูม้าเนี่ยเราซื้อที่ไหนก็ได้
ยาวไหม ยาวไหมอย่ายาวนะต้นๆนะ
ได้ครับ ปูม้าเนี่ยเราซื้อซื้อที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยผมซื้อมาเนี่ยแล้วมันเปิดมาเปิดกระดองมาแล้วมันมีกลิ่นมันไม่ดีเราขาดทุนฮะเราไม่ให้ลูกค้าทานนะครับผมก็เลยไปซื้อสดๆเลยดีกว่าสืบเสาะกันไปขนส่งปูมายังไงก็ผมนั่งเครื่องบินนะครับปูผมเนี้ย นี่นั่งเครื่องบินมานะครับ
มันคุ้มไหมล่ะคุณ
คุ้มฮะเราซื้อได้ถึงแหล่งจริงๆใช่
วันนี้พี่หนวดมีเมนูลับมาโดนใจเลยเมนูอะไรคะ
หมูระเบิดครับ
เห็นบอกว่ามีสมุนไพรแล้วก็ตำน้ำพริกเองด้วย
ยิงใกล้ๆนี่นะอาจารย์
น้ำพริกนี่ก็ขายเหรอแม่เหรอ
ค่ะเวลาลูกค้าเขาทานแล้วก็ติดใจ ขอซื้อพริกแกงด้วย
แม่ทำเองหรือว่าแม่รับมาจากไหน
ก็ทำเอง
อ่าอย่าให้รู้นะว่าไปรับมาแล้วมาขายต่อ
หนวดนี่ทำกับข้าวเองทุกอย่างเลยปะเนี่ย
ก็พวกผัดผลิตของเขาทั้งนั้นนะ
ทำเองเหรอเก่งเนาะสมุนไพรมีอะไรบ้างนะมีพริกไทย
ครับผมมีลูกกระวานครับอ่าใบกระวานนะครับแล้วก็โกยกั๊กนะครับ
กระวานโอ้มัน
ใช่ฮะ
ใครอยากลองเอาสูตรเมนูหมูระเบิดไปทำกินหรือไปทำขายเชฟหนวดบอกว่าเอาไปได้เลยไม่มีหวงสูตรเริ่มจากใส่พริกแกงลงกระทะเลยค่ะโดยที่เขาไม่ใส่น้ำมันเลยนะคุณผู้ชมจากนั้นใส่ผงเครื่องเทศคั่วจนหอมแล้วก็ใส่หมูสันนอกบดลงไปค่ะคั่วคั่วคั่วให้เข้ากันดีเลยนะแล้วจึงใส่ใบมะกรูดซอยพริกไทยอ่อนแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปเฮ้ยปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงคั่วให้เข้ากันจากนั้นใส่ใบยี่หร่าลงไปเป็นลำดับสุดท้ายค่ะโอ้ยเท่านี้ก็จะได้จานอร่อยพร้อมหม่ำโอ้ยรสชาติบอกเลยว่าจัดจ้านไฟลุก
อ่าครับผม
ใส่น้อยๆถ้าเราทานไม่เผ็ดอ่ะ
คุณผู้ชมคะขออนุญาตนะคะมันร้อนๆเลยมันใหม่ๆเลยอ่ะมันไม่ชิมไม่ได้
มันต้องกินอ่ะมันต้องกินใช่มันต้องกินอ่ะ
ไม่ลองเหรอ
แต่เรากลัว
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
เสียบท้องจังเลยอ่ะมันต้องเผ็ดมากใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
ใส่น้อยๆ
ชิมน้อยๆก่อนนะมันทีแรกมันจะไม่ค่อยเผ็ดเดี๋ยวสักพักมันจะเริ่มเผ็ด
มันจะร้อน
ครับมันจะร้อนใช่
เยอะมันไม่แซ่บ
นะ
เป็นไงคะพี่
คุณอร่อยมาก
ใช่ครับมันมัน
คุณคุณไม่ได้ตัด
เครื่องเทศมันเยอะแล้วก็สมุนไพรมันได้
คุณไม่ได้ตัดอันนี้ใช่ไหมน้ำตาลไม่ได้ตัด
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใส่อะไรเลย
สุดยอด
ก็บอกแล้วไง
น้ำปลา
อยู่ในนี้อยู่หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพริกแกงที่พี่หนวดตำเองใช่ไหมคะ
ครับ
กินแบบนี้เสร็จกลับบ้านก็ซื้อ
ใช่
ไปแกงกินเองได้มีทำขายด้วย
แม่จ๋าไอ้ไอ้ในพริกแกงแม่เนี่ยเห็นบอกว่าลูกค้าแบบมาขอซื้อเลยเหรอแม่เหรอ
ใช่ใช่ขนาดเขาอยู่อยุธยาเขายังนั่งรถมาซื้อน้ำพริกอย่างเดียวเลยนะ
โอ้
ยมันนะครับพี่
หนูจ๋าเนี่ยไอ้พริกแกงอันเนี้ยนอกจากเอาไปทำผัดอย่างนี้แล้วใช่ไหมเอาทำอะไรได้อีกคะ
ชูชีได้ครับ
ชูชีแกงเผ็ดอะไรได้
แกงป่าใช่ครับผมแกงป่าผัดเผ็ด
ขอหัวเสือขวดด้วย
ได้ครับผมต้องดื่มแล้วใช่ไหมฮะ
สาบเสือ
ต้องดื่มแล้วใช่ไหมครับ
เอาหัวเสือมาจากไหน
ดูท่าทางว่าจะอร่อยเด็ดเผ็ดสะใจแม่ฮายจนจะต้องขอน้ำกันเลยทีเดียวพักให้แม่ฮายดื่มน้ำสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาชมเรื่องของเฮียหนวดกันต่อ
ฝีมือพี่หนวดเขาสุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
แสดงว่าทำอาหารอร่อยเพราะแม่ให้สูตรมาใช่ไหม
ครับผมคือเรียกอะไรซึมซับแต่เด็กอะแม่ผมขายส้มตำมาเนี่ยฮะเลี้ยงผมมาเนี่ยตั้งแต่ผมยังเล็กๆนะครับ
ครับ
ก็รวมปีนี้แล้วก็ได้ประมาณสามสิบปีก็ตั้งแต่ผมเรียน
เจ็ดบาทนะครกนึง
เนี่ยแม่บอกว่าขายตั้งแต่แม่ขายตั้งแต่ส้มตำครกละเจ็ดบาท
ใช่
โอ้โหเหรอแม่เหรอแม่ขายมากี่ปีแล้วเอ้ตั้งแต่สมัยเจ็ดบาท
โอ้โหก็สามสิบปีแล้ว
ทุกวันนี้ยังขายไหมคะแม่
ก็นี่เนี่ย
ก็ย้ายมาขายกับหนวด
ใช่
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นร้านใช่ไหม
ก่อนเป็นรถเข็น
รถเข็นเป็นรถเข็นเข็นตามถนนไปนะมีหมู่บ้านไหนแล้วก็เข้าแต่ก่อนนี่มีท่าทรายอะไรก็เข้าเข็นจนดันจนขาใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดิน
เข็นไง
เข่าไงเข่า
แล้วหนวดหนวดมีมีมีครอบครัวป่ะ
อ๋อมีครอบครัวแล้วครับ
มีแล้วนะ
ครับมีแล้วครับ
แล้วหนวดก็เลยกลายเป็นมาเปิดร้านแล้วก็เอาแม่นี่แหละมา
ใช่ครับ
มาขายเป็นที่เป็นทางไม่ต้องเดิน
ใช่ครับ
ไม่ต้องเดินไปไหนแล้ว
แม่ก็อยู่ที่ร้านกับหนวด
อยู่ด้วยกันครับขายด้วยกัน
อ๋อมันก็เลยมีส้มตำ
ใช่
และอาหารป่า
อาหารป่า
อาหารแม่เปียก
ใช่
แล้วก็เป็นอาหารป่าลั่นทุ่ง
ใช่ครับผม
เอาชื่อสองอันมารวมกัน
แต่เห็นบอกว่าหนวดอ่ะเป็นคนที่ชอบทำจิตอาสาด้วย
อ๋อครับใช่ฮะตลอดเวลาที่ตลอดมาก็ถิ่นทุรกันดารนะครับวันเด็ก
วันเด็กจะไป
สร้างโรงเรียนอะไรบนป่าบนเขานะครับผมผมจะชอบไปใช่ครับจะช่วยกันไปเพื่อนๆเยอะ
แต่เห็นบอกว่าหนวดเองทำธุรกิจมาตัวหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเฟลอย่างรุนแรงเลยอันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำอะไร
ช่วงนั้นก็ <coughs> ผมก็ประกอบธุรกิจนะฮะก่อนหน้านี้ผมทำงานประปามาประมาณสิบปีนะครับพออายุมันได้ฮะเรารู้ว่าเป็นพนักงานบริษัทนะมันก็ประมาณนี้แหละ
เติบโต
ใช่ก็อยากเติบโตครับก็เลยมีโอกาสได้ก้าวเดินแต่เป็นก้าวที่มันพลาดไปนิดหนึ่งซึ่งก็เป็นหนี้กลับมา
ก็เลยเหมือนกับเราเป็นถูกฟ้องล้มละลาย
ใช่ครับล่าสุดเพิ่งโดนฟ้องล้มละลาย
แล้วนี่ไม่ใช่น้อยด้วย
มันมันมันทำให้เรากลับมายืนได้ยังไง
ผมว่ามันเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนคนเราเนี่ยถ้ามันไม่เจ็บแล้วมันไม่จำผมคิดแบบนี้นะฮะเจ็บแล้วมันจำเจ็บแล้วมันระวังนะครับกลับมาใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่หัดเดินใหม่ครับมาใช้สติมากขึ้นนะครับคิดว่าเงินสามร้อยก็มีค่าแล้วห้าร้อยบาทก็มีค่าแล้วอย่าไปโลภกับสิ่งที่เรามองข้ามไกล
เหมือนเราเคยมองโลภอันนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยมันไม่เป็นไรไอ้ความโลภนั้นมันทำร้ายเรา
ใช่ครับ
ก็เลยกลับมาวันที่เราล้มละลายท้อไหม
ท้อมากครับเป็นเรื่องปกติที่ท้อมากแต่ผมไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายเพราะนั่นไม่ใช่ทางออกฮะอันนั้นเป็นการหนีแพ้ทั้งชีวิตเลยไม่ใช่ฮะผมกลับมานั่งคิดใหม่ตึกตองใหม่คุยกับคุณแม่คุณพ่อเรามีครอบครัวฮะเรากลับมาครอบครัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมมีเงินมากกว่านี้นะฮะถ้าผมมีเงินเป็นร้อยล้านแล้วผมไม่มีความสุขผมไม่มีครอบครัวผมไม่เอาเงินนั้นผมขอครอบครัวไปก่อน
แม่สอนอะไรแม่ให้กำลังใจลูกว่าไง
ก็บอกว่าคนเราทุกคนนะมีมีสิทธิ์ล้มกันได้ทุกคนเนี่ยแต่ล้มเนี่ยเราต้องลุกเราต้องลุกสู้ก็เลยชวนกันเปิดร้าน
เล็กๆตัวขึ้นมาเรื่อย
น่ารักที่สุดเลย ให้กำลังใจเนาะ
กำลังใจกำลังใจคือดวงใจของคนนี้กำลังใจเขา
ผม ใช่ ใช่ครับ
แล้วหนวดล่ะ อะไรทำให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ผมคิดแล้วว่าเราจะอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วชีวิตฉันมันมันมันยังไม่หมดลมหายใจอะเราต้องก้าวเดินต่อฮะ
อืม
ถึงมันจะช้าๆนะครับ แต่เราก็ยังไม่หยุดเดิน
เห็นบอกว่ากลับมาเปิดร้านครั้งแรก ก็รวบรวมทั้งหมดของที่มี
ใช่ครับ
เงินที่มีเทกระปุกออกมาเลย
เทกระปุกกันหมดเลย
เพื่อที่จะทำร้านให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องแวะไป
ใช่
แต่แกจะบอกหนวดว่าแบบพี่ว่าสิ่งที่หนวดเจอนะ มันอาจจะแบบหนักหนาสาหัสในช่วงชีวิตของหนวด แต่ว่าพี่ตั๊กอยากให้หนวดคิดว่าเฮ้ยเราเจอขนาดนี้ แต่คนที่เขาเจอหนักยิ่งกว่าเราละวะอะไรเงี้ยเนาะมันต้องมันต้อง
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะ
ใช่ฮะมันผมว่าตั้งสติให้ดีครับครับแล้วลุกขึ้นมาใหม่ฮะอย่าไปจมอยู่กับอดีตผมว่ามันต้องไปให้ได้
แล้วเขาบอกว่าอย่าไปมองเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นเนาะกับคนอื่นเอาตัวเรานี่แหละ
เจ้าตัวนั้นแหละใช่ครับจริงครับจริงครับ
จริงๆแล้วทุกอาชีพมีเกียรติหมดนะ
ครับใช่ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรที่มันสุจริตนะมีเกียรติหมด
ครับ
อย่างเนี้ยเขาขายส้มตำทำอาหารอย่างนี้ขายส่งตัวเองเรียนมาทำให้
หนวดบอกว่าทุกวันนี้ที่เติบโตมาได้เรียนจบได้ก็เพราะ
จ้ะ
เนี่ยพ่อแม่ใช่พ่อแม่ขายส้มตำนี่แหละครับ
แต่พี่เชื่ออะไรอย่างว่าคนเรานะสูงสุดไงต้องคืนสู่สามัญ
ถูกต้องครับใช่ฮะ
หนวดจ๋าถ้าจะตามไปชิมไปชิมได้ที่ไหนจ๊ะ
สามโคกปทุมธานีนะครับ
นะ
พิกัดใกล้ๆกับวัดบัวทองนะครับหรือหรือเราพิมพ์งี้ฮะพิมพ์ Google Map อะไรประมาณนี้ฮะมีชื่อร้านเลยครับไปได้เลยใช่ครับ
ครัวรั่นทุ่งเหรอ
ร้านเปียกตำเสด็จลั่นทุ่งครับ
ลั่นทุ่ง
มีเบอร์ไหมมีเบอร์
มีเบอร์ครับผม
เลยเนาะ
ได้ครับศูนย์แปดเก้าครับเจ็ดหกศูนย์ เก้าศูนย์สามสาม
มีเพจไหม
มีครับผมมีเพจใน Facebook นะครับว่าร้านเปียกตำเสด็จลั่นทุ่ง
ใช่
แต่ดูเขาเป็นคนแบบอารมณ์ดีนะแม่
แม่อยู่ทุกวันไหมคะที่ร้านทุกวันทุกวันเนาะเราจะไปกินตำฝีมือแม่
ยินดีเลยครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมแวะไปนะอย่าลืมหอบกลับบ้านด้วยนะคะเพราะว่าของเขาเด็ดจริงๆพี่สุ confirm
ค่ะ confirm เลยวันนี้จะเหมาด้วยนะคะพริกแกงต้องเหมาค่ะ
ไม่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 ดิฉันเอาแล้วสามกระปุก
อ่ะพี่สุอยากได้เท่าไหร่
หนูสองแม่หนูสาม
หนูสามอ่ะสองอ่ะไม่ต้องกินพอดี
เฮ้ยคนละสองสิเว้ยเฮ้ยแม่จะได้เอาด้วย
นี่เปียกมี
ยังมียังมียังมี
แม่เอานี่ไปเลย
มาแย่งกันแล้วค่ะ
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
อุดหนุนวันนี้อุดหนุนแม่
จริงๆสิ่งที่เราพูดอยู่ตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอวิกฤตอ่ะคนในครอบครัวจะเป็นตัวให้กำลังใจตัวที่สนับสนุนเราทั้งทางด้านภายในแล้วก็ด้านกำลังข้างนอกด้วยเนาะอย่างของแม่เนี่ยทั้งกำลังใจทั้งกำลังวิชาอาชีพที่แม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือกำลังใจที่ดีอย่าเพิ่งท้อล้มแล้วต้อง
ต้องลุก
ต้องลุกขึ้นมานี่คือสิ่งที่แม่เปียกสอนเรานะคะขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้านะคะเรามีสิ่งดีๆมาฝากกันสักครู่นึงค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
อยากมีพอสอด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไปค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ไปเข้าที่เลยเข้าที่เลยเข้าที่เลย
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ช่วงนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้านครับ
ละครละครกลับมาถ่ายได้ยังอ่ะ
กำลังจะเริ่มแล้วครับใกล้จะเริ่มกลับมาถ่ายได้แล้วครับในช่วงในช่วงเดือนตุลานี้ก็น่าจะเริ่มทำงาน
มีมาตรการ
ขอให้เริ่มยาวๆเนาะอย่าได้มีเฟสห้าเฟสหกอย่าได้มาเลยเนาะ
ใช่ครับต้องบอกว่ามันเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของของพวกเราทุกคนด้วยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเราได้รับผลกระทบหมดเลยอะไรเงี้ย
โดยเฉพาะอาชีพพวกเรานี่โดยตรงเลย
พวกนี้ไม่มีงานเราต้องปล่อยตัวไหมปล่อยปะละเลยไม่ต้องดูแลก็ได้
ไม่ครับคือจริงๆแล้วยิ่งไม่มีงานเนี่ยเราเรายิ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรต่างๆนานาแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ perfect กับตัวเองนิดนึงว่าเราไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองแบบไม่พร้อมอะครับผมไม่ชอบความรู้สึกเวลาที่เราไม่พร้อมในการทำงานอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่ออกกำลังกายใช้ชีวิตหนัก
ทำไม
ทุกคนก็คือเรื่องกลิ่นจริงๆแล้วเนี่ยผมส่วนตัวเมื่อก่อนผมเคยมีปัญหาใช่ครับผมก็จะเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยครับผม
แต่งตัวแต่งตัวเปรี้ยว
ๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆตัวนี่แหละครับแม่
งั้นแสดงว่าตอนเราออกกำลังกายเรา train เราทำงานเหงื่อที่มันโซมโซมเนี่ยมันก็ทำให้หมักหมมมันมีกลิ่น
มันมีกลิ่นครับมันมันเกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาติแต่เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมันถูกแก้ไขได้ด้วยการที่เราแบบสะอาดขึ้นดูแลใส่ใจมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของน้ำหอมครับอย่างที่วางอยู่ตรงหน้าตรงนี้ครับผมตั้งแต่ผมได้รู้จักมาดามฟินอย่างนี้ดีกว่าผมผมรู้สึกว่าปัญหาจุดนี้มันถูกแก้ไปครับ
ตูมตามชอบตัวไหนเป็นพิเศษลูก
ถ้าน้ำหอมมาดามฟินที่ตูมตามชอบตูมตามจะใช้สีดำกับแดงอยู่แล้ว Fin in Black แล้วก็ Fin in Love ครับผมคือสีดำกับสีแดงเนี่ยนะครับนี่ครับดำกับแดงเนี่ยผมต้องบอกว่าผมมีความแบบเป็นผู้ชายชอบกินน้ำหอมผู้หญิงด้วย
หวาน
ใช่ครับเมื่อก่อนน่ะที่ผมชอบสองสองกลิ่นเนี่ยคือผมฉีดเองแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่ามีโอกาสได้กลิ่นจากผู้หญิงที่ฉีด
ผู้หญิงข้างกาย
อุ้ยตอนแรกผมไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาไปแอบฉีดคือคือแบบเหมือนแบบว่าเขาเขาก็วางผมมาวางไว้ทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้เขาก็ปกติจะใส่ในรถใส่อะไรแล้วก็ผมก็ลงไปซื้ออะไรไม่รู้แล้วกลับขึ้นมาบนรถเขาเลยฉีดอะไรเงี้ยผมกลับขึ้นมาบนรถแล้วแบบเธอฉีดอะไรอะตอนแรกจำไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่ามันคือกลิ่นมาดามฟินมานี่สิมานี่สิมานี่สิ
ใช่เพราะว่ารถแฟนฉีดมันผสมกลิ่นกายเขามันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เรา
ใช่ครับ
กลิ่น
แล้วมันก็ผสมกับของแต่ละคนแล้วก็เอกลักษณ์
อย่างพี่ฮาฉีดแล้วเป็นไงบ้างคะตามขา
อ่าเดินไปดมได้ไหมครับ
ตามเป็นไง
ได้ได้เลย
อุ้ยถ้าตามจะดมพี่ขอฉีดตรงนี้ดีกว่า ตามอยู่นี่ลูก
ก็ว่าอยู่มันไม่ได้ยังไม่ได้คิด
เป็นไงลูกเป็นไง
เป็นยังไงเป็นยังไงพอพี่ไฮฉีดแล้วเป็นไง
พี่ไฮครับพี่ไฮครับผมขอขออนุญาตเป็นลูกอกตัญญูได้ไหมฮะ
ไม่ได้
โอ้นู่นนู่นไอ้นี่ใหญ่เลยโปรยใหญ่เลย
โปรยอะโปรยอะ
มามามา
กระดิ่งลั่นเลยเหรอ
เป็นไงพอฉีดพี่หนวดแล้วเป็นไง
มันไม่เหมือนกันนะครับมันมีความต่างออกไป
ของ
ของพี่ไฮแบบนึงของพี่หนุ่มแบบแบบนึง
สีดำนะแม่สุจะฉีดนะคะ โอเค
หอมครับ
ยังเลย
ไหนลูกเอามาดมดู
กลิ่นดีจังเลยอ่ะ
นี่ฮะโอ้หวานจังเลยพี่ไฮเนี่ยดูสิ
เซ็กไหมลูกเซ็กซี่ไหม
แม่ครับ
สีดำนี่เซ็กซี่
อยากดูแลผมไหมครับเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามันนัวมัน
ถึงบอกว่ากลิ่นนี่สำคัญ
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีกลิ่นใหม่ด้วยอันนี้เป็นแนวคลาสสิกนะคะเป็นชุดคลาสสิกแล้วกลิ่นใหม่คือ
กลิ่นใหม่คือ Sensuous ครับ
ชื่อน่ารักด้วยเห็นบอกว่าเป็นกลิ่นที่ออกแบบดีไซน์เป็นการพูดคุยระหว่างพี่มดกับ
นี่ครับผม Sensuous by คชาภาครับผมนี่นะฮะต้องบอกว่ากลิ่น Sensuous เนี่ยนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พี่มดดำใช้เวลาอยู่นมนานมากๆในการค้นหาสูตรสองปีด้วยกันนะครับคือต้องบอกว่าพี่มดเป็นคนมี taste มากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบการจะเลือกกลิ่นหรืออะไรก็ตามเขาต้องรู้สึกได้จริงๆอะไรเงี้ย
พี่ไฮจ๋าเรามาลองกันไหมฮะขอ Sensuous
ขออนุญาตถอดนะคะคุณแม่
ใช่ครับ
มีความเป็นแบบ
นี่หนูไม่ต้องฉีดหนูได้กลิ่นคุณแม่เลยนะ
ใช่ไหมโอ้หอมอ่ะ
เออได้กลิ่นแบบนี้แล้วถ้าฉีดแล้วมันจะอีกกลิ่นไหม
อ่ามันผสมได้หมดเลยครับ
หรอ
หมายถึงว่าถ้าพี่ไฮฉีดของพี่ไฮมันก็จะโดดเด่นของพี่ไฮ
จะเป็นกลิ่นของหนูไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
มีความรู้สึกเหมือน
ครับ
เป็นน้ำหอมสายมูไงไม่รู้
ใช่ไหมใช่ไหมเออผมอยากพูดคำนี้มากปึ้งแล้วแบบเกิดคำถามว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
อบอุ่นอ่ะดู
มันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่ามดดำมีคลิปมาฝากพวกเราด้วยใช่ไหมฮะไปดูกันไหมฮะเชิญค่ะ
ความจริงจะต้องไปหาพี่หนุ่มแหม่มไปหาพี่ตั๊กไปหาพี่ไฮไปหาพี่สุแต่หนูอกหักพี่คืออีตุมตามมันมีแฟนแล้วก็เลยไม่ไปดีกว่าไหนๆตุมตามมาเยี่ยมผู้หญิงทำมาหากินแล้วขอฝาก Sensuous ไว้ด้วยไม่อยากจะเจอหน้าเขาเลยฮะวันนี้โปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่คุณจะขายกี่บาทก็แล้วแต่แถม Sensuous อีกหนึ่งขวดฮะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ไม่รู้ว่าโปรในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่าไหร่ขอแถม Sensuous ให้อีกหนึ่งขวดฮะลอง Sensuous ตัวนี้ขอให้มีความสุขกับความรักครั้งนี้นะคะน้อง
ดูประชดยังไงไม่รู้
ทำไมคุณแม่ทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
เราจะโปร
วันนี้ทำตามโปรอะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้พี่มดดำริแล้วต้องมี Sensuous เป็นของแถม
ต้องบอกว่าน้ำหอมนะครับวันนี้ซื้อสีดำสีแดงสองขวดนะครับปกติราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่าพึ่งครับผมอย่าพึ่งคิดว่าคุณจะได้แค่นั้นครับตอนนี้นะครับเราแถมฟรีน้ำหอม Sensuous ด้วยอีกหนึ่งขวดนะครับผมและโลชั่นมาดามฟินอีกสามหลอดยังไม่พอครับแถมครีมอาบน้ำอีกสามหลอดและสบู่สมุนไพรอีกสามก้อนนะครับผมเท่ากับว่าคุณซื้อสองแถมไปเลยสิบครับผม
ทั้งหมดคือ สิบสอง ชิ้นนะครับ ปกติราคา หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองครับผม นะครับรีบโทรเข้ามาครับผมที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะครับ ย้ำนะฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดครับผม แอท เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก นะครับ แอท เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก ครับ แอดไลน์และเตรียมมือถือโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยครับผม และที่สำคัญนะครับ บอกกล่าวกันไว้ก่อน หลาย ๆ คนอาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่เจอน้ำหอมมาดามฟินที่วางขายอยู่ทั่วไปหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมีของปลอมนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ใครเจอน้ำหอมมาดามฟินที่ราคาถูกกว่าในทีวีนะครับผมถูกกว่าที่เราบอกแล้วก็เป็นของลอกเลียนแบบหรือของปลอมเนี่ยนะครับ ดูให้ดีนิดนึงครับผมของแท้ราคาแบบนี้จะมีแค่ในรายการเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในรายการเท่านั้นคุณผู้ชมขาฟังโปรนี้ให้ดีๆ
ครับ
โปรตาแตกเอ้า
โปรตาแตกย้ำอีกรอบหนึ่งครับผมโปรโมชั่นน้ำหอมสีดำสีแดง สอง ขวดปกติราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าโทรเข้ามาในตอนนี้ในรายการตอนนี้นะครับผมแถมฟรีไปเลยครับ น้ำหอมเซนชวสอีก หนึ่ง ขวดนะครับผมและโลชั่นมาดามฟิน สาม หลอด ยังไม่พอครับ ครีมอาบน้ำอีก สาม หลอด สบู่สมุนไพรไปอีก สาม ก้อน เท่ากับว่าวันนี้คุณซื้อ สอง แถม สิบ ครับผมเป็น สิบสอง ชิ้นราคาปกติ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นคุณซื้อวันนี้ในรายการนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมรีบโทรเข้ามาครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก นะครับผม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก ครับผม
ซื้อ สอง แถม สิบ ทั้งหมดสิ่งที่คุณได้ทั้งหมดที่เห็นอยู่หน้านี้คือ สิบสอง ชิ้นด้วยกัน ในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขอเบอร์อีกที
โทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ครับผม หรือ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ เอ็น เก้าหก ครับผม
คุณผู้ชมมี at sign นะคะ แล้วก็ F I N แล้วก็ เก้าหก แล้วก็สั่งซื้อได้เลย วันนี้ขอบคุณมาดามฟินค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องตุ้มตามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จะติดตาม ไอ จี หนูนะคะ เพราะหนูเป็นหนุ่มคลั่งรัก
ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้ไฮ
จะมีคำหอม เล่นหุ้นก็ไม่รวย เล่นหวยก็ไม่ปัง มุ่งหาตังขยันทำมาหากินแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อันนี้ดีที่สุดเป็นทางออกที่ดีค่ะ จริงๆนะหวยก็ไม่ได้หุ้นก็ไม่ได้ หากินเถอะน้อง
ใช่ครับผมทำมาหากินดีที่สุดแล้วครับผม
ค่ะ วันนี้นะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดลงแล้วนะพบกันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงตรงช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ